เอ้ย โอเค วันนี้มีของเข้ามานะฮะ ซึ่งมันเป็นแน่นอนว่ามันคือชุดนอนนะ <laughs> เป็นชุดนอนที่ใส่ได้ทั้งชายและหญิง เรียกว่าดีเลยนะ แล้วเป็นแบบแยกชิ้นส่วนได้ไง อืม ใช่เขาอะ เป็นน้องวัวใช่ไหม ซึ่งชุดก็มีประมาณนี้แหละนะ อืม ชุดแพนด้า อันนี้ใส่ได้แค่ผู้ชายฮะ แล้วก็เปิดราเฟลที่บวกแม่นยำสอง แมกกาซีนหนึ่ง ลบความรีโหลด ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ความแม่นยำกูก็กล้าอยู่แล้วนะ แล้วก็มีชุดน้องวัวฮะ ชุด ชุดเก่าที่ได้มาแบบคุ้มแล้ว <laughs> ส่วนปืนมัน อันนี้คาใช่ไหม ทำไมคามันดูแรงจังเลย หรือปืน ไม่ใช่คา ปืนสไน สไนที่มันยิงเบาๆนะ แล้วก็อูซี่ เอาจริงปืนพวกนี้มันไม่ได้จำเป็นหรอกนะ แล้วก็ร่ม อุสัตว์เลี้ยงน่ารักจังเลย กระเป๋า มันไม่มีเวลหนึ่งเวลสองเวลสามหรอ มันมาแบบนี้แล้วเหรอ มีห้า มีเอฟเฟกต์ด้วยไง กล่องศพ ปีศาจน้อย กล่อง กล่องเด็ก ชุดนี้สองร้อยสิบเก้า ก็คือว่า หมดไม่เยอะหรอก ถ้า ถ้า ถ้าได้เนี่ย หมดไม่เยอะหรอก ถ้าได้ร้อยอ่ะ อือฮึ มีเวลามาสิบสามวันนะ นะ คือ คือเติมไม่ได้ เศร้าอะ <laughs> ขาดเงินนิดนึง เศร้าเลย โอเค น่าจะมีแค่นี้แหละนะ เพราะว่า เฮดเราใช้ไปหมดแล้วฮะ เหลืออยู่หนึ่งเฮด แล้วเสือกเติมไม่ได้อีก จะเหลือเหลือเกิน เอาไว้พรุ่งนี้แล้วกันนะ